Did I really just forget the melody? Da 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 da.
DJ ภูมิน
When I pop off, then you gave me just.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับพระศิวลี วิวสุดยอดเลยครับ โอ้โห วิวสุดยอดเลยครับ วิว พระองค์นี้ครับอยู่ ท่ามกลาง เขานะครับ ดูสิครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก ในชีวิตนี้เหมือนกันครับ เข้าใจเลือกสถานที่มากครับ
ตายเปี่ยวตายขี้พาคุณเปี่ยวได้ยิน
เดี๋ยวจะพาชมรอบๆครับ นี่นะครับ คือครับรอบๆสร้างได้สวยมากครับ ดูครับ นะฮะพาชมรอบๆเลยนะครับ ดูสิครับ เหมือนเสียงน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกครับ อยู่ฝั่งโน้นครับอยู่ฝั่งโน้น เสียงน้ำตกเสียงน้ำตก ครับไม้เก่าแก่โบราณนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นไม้ ตะเคียนหรือเปล่าไม่รู้ครับดูสิครับ เก่าแก่มากครับ นะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ โดยรอบครับ ผมได้ยินเสียงน้ำตกครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนี้นะครับ โอ้โห เด็กน้อยก็พากันมาจุดประทัด ดูครับห่างไกลสายไฟครับ ใช่แบบนี้ครับ ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อ
Did I really just forget the melody? Da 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 da.
DJ ภูมิน
When I pop off, then you.